สวัสดีครับ มาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL เราจะรวบรวมข่าวสารวงการฟุตบอล ข่าวดัง ข่าวเด่นของฟุตบอลต่างประเทศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ตัวเต็งที่น่าเบื่ออย่างทีมชาติอังกฤษยังได้ไปต่อ ทะลุเข้ารอบรองอย่างทุลักทุเล หลังมีชัยเหนือสวิตเซอร์แลนด์จากการดวลจุดโทษ และนี่คือสิ่งที่กองเชียร์สิงโตคำรามอย่างผม อยากจะบอกถึงผลงานของทีมชาติอังกฤษมาฟังกันเลยนะครับ นี่คือครั้งที่ สาม เท่านั้นนะครับที่ทีมชาติอังกฤษชนะจุดโทษในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ซึ่งครั้งแรกนะครับชนะสเปนในศึกยูโรปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครั้งต่อมาชนะโคลอมเบียในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด แกเร็ธ เซาธ์เกตนะครับวางระบบหลัง สาม ตามคาดจริงๆ แถมเล่นกันได้ไฉไลขึ้น ครองบอลบุกและหาจังหวะทำประตูได้มากกว่า แม้จะน่าเบื่อเหมือนเดิมก็ตาม เหตุเพราะผู้เป็นกุนซือสิงโตคำราม ยังเน้นความรัดกุมและปลอดภัยไว้ก่อน จึงเล่นบอลช้าๆ เอาชัวร์แต่ก็ไม่วายเสียประตูให้คู่แข่งก่อนอีกแล้วซึ่งก่อนที่จะเสียประตูนะครับทีมชาติอังกฤษเล่นบอลเฉื่อยกันไปหน่อย ปล่อยให้สวิตครองบอลบุกใส่ได้มากขึ้น จนพลาดโดนนำ หนึ่งศูนย์ ในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า ของเกม ซึ่งในตอนนั้นนะครับแฟนๆทัพสิงโตคำราม คงจะใจเสียกันแล้ว เพราะว่าเหลือเวลาให้แก้ตัวอีกไม่มากในเกมนี้นะครับการปรับหมากของแกเร็ธ เซาธ์เกตคือเอซี่คอนซ่านะครับถูกถอดออกเพื่อให้ลุคชอว์ลงมาเป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้าย ถอดคอบบี้เมนูออก และส่งโคล พาลเมอร์ลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก ถอยจูดเบลลิงแฮมลงมายืนคู่กับดีแคนไรท์และถอดคิแรนทิปเปียเพื่อให้เอเบลิซี่เอเซ่มาเป็นวิงแบ็กขวาแทน นอกจากนี้นะครับยังปรับโหมดจากเกมรัดกุมเป็นเดินหน้าบุกเต็มกำลัง นี่คือการปรับเปลี่ยนแท็กติกตามสถานการณ์ของแกเร็ธ เซาธ์เกตนะครับพอเน้นเกมรุกมากขึ้น ทีมชาติอังกฤษสามารถตามตีเสมอได้ภายในเวลาเพียงแค่ ห้า นาที แต่อย่างไรก็ตามนะครับ หลังตีเสมอได้สำเร็จ และต้องเล่นในช่วงต่อเวลา พลพรรคทีไรออนก็กลับมาเล่นด้วยความระมัดระวังเหมือนเดิม ไม่กล้าบุกแหลกแบบเต็มระบบ และจบเกมจนตั้งตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ โชคดีนะครับที่ชนะในการเสี่ยงทายเหรียญแล้วเลือกยิงลูกจุดโทษก่อนส่วนเรื่องยิงจุดโทษนั้น การซ้อมยิงของทีมเซาเกตนะครับเกิดผลเพราะตัวสำรอง สาม คนนะครับยิงชัวร์หมดทั้งโคล พาลเมอร์ อิวาน โทนี่ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และการแก้ตัวของบูกาโย่ ซาก้านะครับที่ยิงเข้าไปแบบนิ่มๆนะครับหลังเคยพลาดในนัดชิงยูโรครั้งที่แล้ว และรวมถึงจอร์แดน พิคฟอร์ดที่เซฟจุดโทษ สี่ จาก สิบสี่ ครั้งในรายการเมเจอร์ มากกว่าผู้รักษาประตูอังกฤษหลายๆคน ซึ่งมีภาพช้าชี้ให้เห็นขวดน้ำของพิคฟอร์ดนะครับมีรายละเอียดการยิงจุดโทษของนักเตะสวิตเซอร์แลนด์โดยเฉพาะมานูเอล คานจี้นะครับเจ้าตัวยิงไปทางขวามือของตัวเอง ซึ่งพิกฟอร์ดทายถูกและก็เซฟไปได้สำเร็จ แกเร็ธ เซาธ์เกตนะครับพาทีมเข้ารอบรองชนะเลิศจากการที่เจ้าตัวคุมทีมนัดที่ หนึ่งร้อย แฟนบอลจะถูกใจหรือไม่ถูกใจในสไตล์การเล่นของเซาธ์เกตแต่นี่คือผลงานในการคุมทีมชาติของเขาที่ดีกว่าโค้ชทุกคนนับตั้งแต่หมดยุคของเซอร์อาร์ฟแรมซี่ชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เซาธ์เกตนะครับพาทีมชาติอังกฤษเข้ารอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด เข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลยูโรปี สองพันยี่สิบ เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกปี สองพั พันยี่สิบสอง และในยูโรครั้งนี้นะครับเซาธ์เกตพาทีมเข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ เอาตรงๆนะครับแฟนๆทีมชาติอังกฤษเลิกหวังว่าจะได้รับความบันเทิงจากการเล่นของอังกฤษกันได้แล้ว ในเมื่อตัวกุนซือนะครับต้องการเน้นผลการแข่งขันเป็นสำคัญขนาดนี้ ฉะนั้นนะครับในรอบรองชนะเลิศที่อังกฤษจะพบกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์สไตล์การเล่นหรือรูปแบบของเกมจะเป็นอย่างไรก็ช่าง ขอให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ตัวเองต้องการก็พอแล้ว และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ